เนี่ย เห็นไหมย่าทำปะย่าอยู่คนเดียวย่าก็เก็บไม้อย่างเงี้ยจ้ะ ถ้าปู่อยู่ปู่ก็ตัดไม้ เก็บหญ้าที่ร่วง ที่หักจ้ะนะ นี่แหละจ้ะชนบทคนแก่ อยู่ชนบทก็จะแบบนี้จริงๆเลยจ้ะ ตอน ตอนพ่อปู่ยังอยู่ แกก็ทำเองทุกอย่าง แกไม่เคยจ้างไอ้นี่นะเพื่อนๆนะ ไม่เคยจ้างคนมาทำสวนทำอะไรทั้งนั้นจ้ะ แกทำกันเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงบ้านย่าแล้วจ้ะนะ ถึงบ้านย่าละ ถึงบ้านย่าก็จะพาดูดอกไม้บ้านย่าจ้ะนะ ช่วงนี้ก็จะมีดอกอะไรบ้างที่บ้านย่า เดี๋ยวจอยจะพาดูจ้ะ นี่จ้ะดอกไม้บ้านย่าก็มีดอกอะไรก็ไม่รู้จ้ะ ย่าปลูกไว้นานแล้วจ้ะ สวยนะเพื่อนๆเนาะ ลมก็เริ่มมาจ้ะ พอเริ่มถ่าย ลมก็เริ่มมาเลยจ้ะ ต้นฟิกก็กำลังมีลูกนะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ ดอกสโนว์ดรอปย่าก็ยัง ยังมีอยู่จ้ะ นี่ นี่ สวยเนาะ ต้นอันเนี้ย นะ คล้ายๆต้น กุ้ยช่ายเลยจ้ะ จอยบอกให้ย่าเก็บไปกินได้อย่างเงี้ย อืม ดอกไม้จ้ะ อันนั้นต้นพรุมนะเพื่อนๆ พรุม พรุมน่ะ หวานหวาน ลูกสีเขียวแต่หวานมากแต่อร่อย อันนี้ต้นฟิต ฟิต ฟิตอะไรของย่านี่แหละ ดอก คล้ายๆของจอยจ้ะ ดอกสีชมพูกับดอกสีเนี่ย สีม่วงเห็นไหม อันนี้ต้นโรสแมรี่จ้ะ อันนี้ต้นดอกอันนี้สวย จอยชอบ สีเหลืองสวยจ้ะ ต้นอันนี้ก็ดอก ไอ้นี่จ้ะ มันขึ้นเองจ้ะเพื่อนๆนะ มันขึ้นเอง ย่าก็ปลูกเอาไว้ล่อผึ้งจ้ะ นี่จ้ะ บริเวณ บริเวณบ้านย่าก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ ได้แต่กับ magazine มาเพื่อน We got later เอาจัน magazine
Just rubbish.
Just rubbish.
Just rubbish.
Rubbish อย่าบอก Just rubbish.
We're going down the back.
Yeah. Are you block the door, Mom?
Yeah.
อย่าให้จ้าล็อกกุญแจจะอุ้ยดอกไม้ช่วยนี่ Mom.
Yeah.
What is it?
I don't know. It's white flower.
White flower. I know I know white flower, but what name? What is it? ยาก็ปลูก
Snow surfer.
Snow sofa.
Oh, no.
Yeah, snow sofa ด้วยฮะ
No. Snow surfer.
Sofa,
Hmm.
sofa, not sofa.
That it's supposed to, like this, it's supposed to go in the garden and then it spreads.
Yeah, why you not putting garden นะ
Well, I've only just put it in there.
It starts freezing นั่นแหละ
You see that flower here?
Yeah. Oh yeah, that over there.
I was trying to cut that yesterday as well. I need to do some more.
What the yellow color name, Mom?
Um, Forsythia. Forsythia.
Forsythia.
Yeah.
อ๋อ Forsythia พาทัวร์คุณย่าพาทัวร์สวนป่าจ้ะ อืม Look daffodil, Mom.
Yeah.
Just have one. You have you need to have a lot in here. White color also.
Yeah. I need to cut these back.
Mm. Keep longer now. นี่นดอกที่พ่อปู่ชอบน่ะ ดอกหญ้า That one flower coming up, white one.
Yeah, let's see.
The one that like it.
Yeah, wood anemone, yeah.
Wood and anemone.
Anemone, yeah. <laughs>
<laughs> ยาก็พาลูกสะใภ้มาทัวร์ในป่าเพื่อนพามาดู มาดูดอกไม้ที่ปู่ชอบ ดอกหญ้า
Someone been digging. I think it must be rabbit.
I think it's rubbish, Mom. It's rubbish.
Pick that up and we'll go back.
Mm.
But all the bluebells are coming up as well. Yeah.
Yeah, it's coming up there, but not flower yet.
Not yet, no.
About two months.
No.
It's feeling like snow, you think, Mom? Doesn't it?
It does today, yeah.
Feeling like snow เหมือนหิมะจะร่วงไงอย่างนั้นเลยเพื่อนๆไล่ย่าเดินก่อนจ้ะรองเท้าแดงถอดแจ็คเก็ตแดงออกแล้วใส่เสื้อใส่รองเท้าแดงทีนี้ฮะ
Now.
<laughs> มือถือก็แดงเลย Mom, you know your boot is the red and your mobile phone case is the red.
Ah, matching.
<laughs>
<laughs> You know, I like things to match.
เอ๊ะ เออ นี่แหละ สวนหญ้าจอยเนอะ How how long in your in our wood, mom? How long?
How, how long have I we had it?
Yeah. No no how
How old?
No, how long?
Oh, how three acre,
Three acre.
which, yeah, that all of it. That
On on to house, yeah, to the house.
belongs to the house.
No, from here to the house.
Yeah, three acres to the um, before the garden.
Oh, before the garden, yeah.
So maybe three, maybe nearly four acre.
Nearly four acre.
Mm. A lot to look after.
ประมาณถ้าหลักจากแค่แค่ในป่านะสามเอเคอร์จ้ะนะ แต่ถ้ารวมทั้งบ้านทั้งอะไรสวนหน้าบ้านหลังบ้านด้วยก็ประมาณเกือบสี่เอเคอร์จ้ะแก
I did pick all them twigs up bef- last week before all the flowers come out, so I
อืม อืมนี่แกเก็บจ้ะเก็บไม้กองกองไว้อย่างนี้จ้ะนะ แกจะให้ดอกไม้ป่ามันขึ้นจ้ะ เนี่ย เห็นไหมย่าทำปะย่าอยู่คนเดียวย่าก็เก็บไม้อย่างเงี้ยจ้ะ ถ้าปู่อยู่ปู่ก็ตัดไม้ เก็บหญ้าที่ร่วง ที่หักจ้ะนะ นี่แหละจ้ะชนบทคนแก่ อยู่ชนบทก็จะแบบนี้จริง ๆ เลยจ้ะ ตอนตอนพ่อปู่ยังอยู่ แกก็ทำเองทุกอย่าง แกไม่เคยจ้างไอ้นี่นะเพื่อนๆนะ ไม่เคยจ้างคนมาทำสวนทำอะไรทั้งนั้นจ้ะ แกทำกันเอง Be careful, mom.
Can't see where the garlic is down here.
No, no have. I not see it.
Yeah, the, there was some down.
Somewhere, I think. เนี่ยจะย่ามาเก็บกองกองเอาไว้อย่างเงี้ยจ้ะนะนะเหมือนสนูน้อยหมวกแดง อันนี้สนูสนูน้อยรองเท้าแดงเพื่อนๆย่าจอยอ่ะไม่ย่าเนี่ยจ้ะอืมแกก็เก็บของแกงั้นอ่ะแกก็เข้ามาเก็บกบเก็บก้มก้มเงยเงยของแก
See,
โยน
every time it's windy.
Yeah, you not to worry. This next week will more windy.
<laughs> I know, <laughs> no.
Next week is more windy and uh, snowing also. อัน นี้
I'll have to come down again.
อืม อันนี้ใบอันนี้แหลมมากจ้ะ แกก็ชอบเดินกับจอยอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ มาแกก็ตามต้อยๆให้แกอยู่ แกไม่อยู่หรอกจ้ะ ในบ้านน่ะแกจะเดินมาสำรวจกับจอย หาเพื่อนมาสำรวจ แกกลัวแบบว่าเดินมาคนเดียวแล้วล้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
Did you find any more garlic, Joy?
Yeah.
Must have a bit more.
Mom, you know where you have in your that you can take from that come to put in here.
Yeah, I know, yeah.
Yeah, and they they will speeding up very quick. Uh, this summer.
Well, there was some down near there.
Oh, somewhere never see. <laughs> Look that one, Mom, the net.
Mm.
บอกย่า มันเม็ด มันร่วงมันหลุดมันอันนั้น bluebell ก็กำลังออกแล้วเพื่อนๆแล้วก็ดอกไม้ป่าเนี่ยเหลือ What is the yellow one called Mom?
Uh, primrose. They're
Primrose.
wild, proper primroses, not what you buy from garden centre.
อืม อืมในใน primrose ย่าบอก อันนี้เพราะพรีพิง primrose ของแท้แกบอกนี่ primrose นี่จ้ะ primrose ของแก
Be- when before we had the wood, before Grandad cleared it, there was no primroses, no bluebells.
Yeah, come.
You couldn't see them because it was just all
อืม
covered in wood and everything.
And now and after that you and gonna tie me up that way you can see the flower coming up there.
Yeah. Yeah. Oh, there little violets coming.
So what is it? The
Violet.
violet, the purple one.
Violet.
อันนี้ violet จ้ะนี่ violet แกบอก ดอกไม้ป่าจ้ะไอ้คอมนามี่คอมนาเมอร์ของแกนั่นขาวๆน่ะ what what you call again, Mom? คอมนามี่
The what, sorry?
The white one.
Um, wood anemone.
Wood and anemone, <laughs> wood and anemone บอกว่า wood and anemone ของของแกเพื่อนๆแกที่พาให้จอยพามันแกแกจะมาเดินดูไอ้กระเทียมป่า ที่แกเอามาฟองฝังไว้แถวนี้มันไม่ไม่ขึ้นอืมก็จะให้จอยไปหาเอามาให้ปลูกอีกจอยก็บอกว่าขุดที่อยู่ในบ้านนะมาสักขยุบหนึ่งอ่ะ มันก็ขึ้นลามไปทั่วฮะหญ้านี่นี่เนสโตรเนี่ยตำแยป่าหญ้าเอาไปปลูกก็ <laughs> บอกย่าไปปลูกจะได้ไม่มีใครกล้าเดินมาเข้าสวนเราเอ้จ้ะก็เดินกันอย่างเงี้ยมันมีเห็ดนะ ไม่เคยมีเห็ดจ้ะสวนหญ้าไม่เคยมีเห็ดหรอก เสียงน่ะก็คือคือเสียงไก่ป่าจ้ะแกก็อยากว่า เธอเอาเชื้อเห็ดทิ้งไว้ตรงไหน มันขึ้นยังมันไม่ขึ้นหรอกแม่เอ้ยป่านนี้มันอยู่อยู่ในท้องกระต่ายหมดแล้วเนาะเชื้อเห็ดอ่ะมันอยู่ในกระท้องกระต่ายในท้องไอ้นี่หมดแล้ว ท้องกระรอกกระแตหมดแล้ว อืม Mom Mom ก็หูไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆนะ Mom, it the foot from look like the dog foot or or face deer or not? Look, you see?
Uh, look like deer.
Look like deer.
Yeah.
เหมือนรอยเท้ากวางจ้ะ
Yeah.
You sure it deer?
Yeah.
Sure deer ที่ไหนล่ะ มันมีมันมีพวกไอ้นี่จ้ะเขาเรียกอะไรนะ กวางจ้ะ กวางป่า
Yeah, that's